ในมุมมองของนิสาคนที่มีทัศนคติแบบนี้ยังมีความคิดล้าหลังจำกัดเพศแบบชายเป็นใหญ่บนโลกนี้ไม่มีผู้หญิงคนไหนเล่นเกม MOBA ได้เก่งกว่าผู้ชาย ถ้าเล่นได้เก่งกว่าให้คิดไว้ก่อนเลยว่ามันไม่ได้เล่นเอง เพิ่มเติมผู้ชายและผู้หญิงจะต้องอยู่ในสถานะที่เท่าเทียมกันเช่น ระยะเวลาเล่นเท่ากันอายุพอๆกันผู้หญิงจะไม่มีทางเก่งกว่าผู้ชายได้ ผมว่ามันก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะแต่ก็ไม่ได้ ในมุมมองของผู้หญิงเพศหญิงถ้าตั้งใจทำอะไรจริงๆก็ไม่ได้ด้อยกว่าเพศชาย ถ้ามีพลังงานเท่ากัน มีแรงเท่ากันคือมันต้องมีคำว่าถ้าตามหลังมาตลอดอ่ะมันแบบมันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้นะถ้ามันจะเป็นอย่างงู้นอย่างนั้นนะถ้าคือ <laughs> พอมันมีคำว่าถ้ามันก็คือมันไม่เป็นอย่างที่คุณพูดไงเพราะว่ามันมีคำว่าถ้าไงในความเป็นจริงมันมีคำว่าถ้าเหรอข้อเท็จจริงมันไม่จำเป็นต้องมีคำว่าถ้านะค่าสถิติมันไม่ต้องมีคำว่าถ้านะข้อเท็จจริงกับค่าสถิติก็คือมันเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นอะแบบถ้านู้นนี่นั่นเยอะเนี่ยเพิ่มเติมมันต้องมีเงื่อนไขนู่นนี่นั่นในโลกแห่งความเป็นจริงมันมีใครมาแบบสนใจเรื่องเงื่อนไขหรือว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้คือผมว่าเอาตรงๆนะคือไอ้โพสต์นี่ก็หลอน ในรูปที่เขาแปะมาก็หลอนส่วนที่จะไปบอกว่าเป็นทัศนคติแบบชายเป็นใหญ่หรือแบบผู้หญิงตั้งใจทำอะไรจริงก็ไม่ด้อยกว่าผู้ชายมันก็เป็นความคิดที่แบบมันไม่มองความเป็นจริงอะครับความเป็นจริงมันไม่มีคำว่าท่าเว้ยมันไม่มีใครมาสนใจว่าแบบคุณจะแบบเป็นเพศอะไรสมองคุณจะทำงานยังไงคุณจะมีเวลาทำนู่นทำนี่ให้ฝึกอะไรเยอะแยะคือถ้าคุณทำไม่ได้คุณสู้คนอื่นไม่ได้คุณก็ได้แค่ร้องอะ
คนนี้เขาสู้มือนะบ่วงระวังระวังระวัง
เฮ้ยอะไรวะเนี่ยก็ความเป็นจริงคือคุณสู้ใครไม่ได้มันก็ทำได้แค่แบบมาร้องอูแวอูแวในเน็ตก็คือการทำตัวแบบ loser ปะมองในมุมของคนที่อยู่ในสังคมตามงานวิจัยที่เคยอ่านผ่านๆมาเพศชายจะชอบเล่นเกมมากกว่าเพศหญิงเพราะตอนเล่นเกมสารแห่งความสุขจะหลั่งและเพศชายชอบเพราะรู้สึกมีความสุขในตอนที่ได้เล่นเกมยิ่งเป็นเกมที่สนุกตื่นเต้นยิ่งหมกมุ่นเพศหญิงมักมีความยับยั้งชั่งใจมากกว่าเพศชายอ้างอิงจากนักโทษชายหญิง พอเพศชายมักเลือดร้อนกว่าถ้าจะใช้คำง่ายๆคือคำว่าเลือดร้อนคือชอบลุยชอบท้าทายส่วนใหญ่เพศชายจึงหมกมุ่นกับเกมได้มากกว่าและมีสัญชาตญาณในการแข่งขันการต่อสู้ตั้งแต่บรรพบุรุษมากกว่าเพศหญิงตามอัตราส่วนเยอะกว่ามากและเพศหญิงมีความยับยั้งชั่งใจมันต้องย้ำตรงคำว่ายับยั้งชั่งใจหลายๆรอบเลยและถ้าในประเทศไทยเพศหญิงถูกสอนให้ใจเย็นงานบ้านงานเรือนต้องเป๊ะปังไม่ทำตามใจตัวเองเพราะจะดูไม่งามเพราะฉะนั้นสัญชาตญาณความใจเย็นความมุ่งมั่นในสิ่งที่ดีจะอยู่ใน DNA ของผู้หญิงไทยซะเป็นส่วนใหญ่ ฮึ ถ้ามามองในมุมเกมเพิ่งเป็นที่ยอมรับในสังคมได้ไม่นานสมัยก่อนถือว่าเด็กที่ติดเกมคือเด็กที่ไม่เอาไหนคือเด็กเกเรอ่านเรียนไม่จบอาจได้ก่อพ่อแม่กิน เวลาเด็กก่อเหตุอะไรคล้ายๆเกมแล้วติดคุกวลีเด็ดเลยคือเด็กเลียนแบบเกมมาเพราะเป็นเด็กติดเกมหมกมุ่นแต่กับเกมซึ่งในร้านเกมยุค 90 ร้อยละ 90 เป็นเด็กผู้ชายส่วนผู้หญิงไม่ค่อยเข้าร้านเกมน้อยมากที่จะเข้าเพราะสังคมไทยอย่างที่บอกผู้หญิงต้องเก่งงานบ้าน เรียนต้องเก่งพูดต้องเพราะแม่ศรีเรือนจึงไม่ค่อยเห็นผู้หญิงจริงจังกับการเล่นเกมมากนักสรุปเลยแล้วกันถ้าชายในโพสต์จะคิดเองเออเองว่าผู้ชายต้องเหนือกว่าเก่งกว่าผู้หญิงมันก็คงจะไม่ได้ผิดจากที่ สิ่งที่ผู้ชายคนอื่นๆส่วนใหญ่คิดซะเท่าไหร่แต่การมีความคิดแบบนี้มันไม่ถูกต้องทั้งหมดด้วยเหตุผลทั้งหมดนิสาคิดว่าถ้าให้ฝ่ายหญิงและฝ่ายชายถูกเลี้ยงดูมาด้วยกันสภาพแวดล้อมเดียวกันเวลาฝึกเท่ากันไอ้พวกเนี้ยที่ยุโรปเขามีแบบว่า
มันเหี้ยมากเลยดู
การทดลองอะไรพวกนี้ออกมาหมดแล้วนะ เงื่อนไขนี้ว่าแบบเฮ้ยผู้ชายกับผู้หญิงมันมีความชอบเหมือนกันถ้าสมมุติว่าให้เลี้ยงมาเติบโตมาในสภาพที่มีความอิสระเท่ากัน สรุปแล้วโตมาก็ไม่ใช่ผู้ชายกับผู้หญิงมันก็ต่างกันอยู่ดีคือจะมาแบบว่าใช้แบบว่าตรรกะเหตุผลว่าถ้าสมมุติว่าผู้ชายกับผู้หญิงแม่งโตมาโดยการเลี้ยงดูที่เหมือนกันน่ะ มีเวลาฝึกเท่ากันมีอายุเท่ากันมันก็การันตีไม่ได้ว่าผู้ชายเก่งกว่าผู้หญิงแบบเหมารวมอ่ะมันเกิดขึ้นในยุโรปแล้วครับยุโรปแม่งเป็นแถบที่แบบว่ามันให้ความอิสระเสรีกับเพศชายเพศหญิงมากแล้วสุดท้ายอ่ะความชอบของเพศชายกับเพศหญิงอ่ะโดย general แล้วอ่ะตามค่าเฉลี่ยผมย้ำว่าตามค่าเฉลี่ยเนี่ยคือเรามองเราต้องมองทั้งสังคมเราต้องมองในจำนวนเยอะๆนึกออกไหมมันก็แตกต่างกันผู้ชายมันมีความชอบในเรื่องของสิ่งของมันมีความถนัดในเรื่องของการมองมิติการมอง perspective ต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยการทำงานในด้านของแบบวิศวกรรมหรือการประดิษฐ์คิดค้นอะไรต่างๆที่มันแบบจับต้องได้พวกนี้ผู้ชายมันจะมีความถนัดกว่าในขณะที่ผู้หญิงมันจะมีความถนัดกว่าในเรื่องของการใส่ใจต่อสิ่งต่างๆรอบข้างคือมันจะทำให้ผู้หญิงเนี่ยมันทำงานได้ดีในด้านที่มันต้องมีรายละเอียดเยอะแยะมากมายแล้วก็ต้องใช้อารมณ์ความรู้สึกเข้าไปร่วมเยอะคือตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่สังคมยุโรปมันก็ผ่านมาสักพักแล้วอะแต่ว่าก็นั่นแหละ การันตีไม่ได้ทันทีว่าผู้ชายจะเก่งกว่าแบบเหมารวม
ผมดูทรงแล้วคนนี้เขาสู้มือมากถ้าไม่เห็นด้วย ดูจากคอมเมนต์โพสต์นี่พี่บ่วงไม่น่ารอดรายต่อไป
เอ้ยใช่เหรอแล้วถ้าในอนาคตฝ่ายหญิงเปิดใจมาเล่นเกมแบบจริงจังไม่ทำงานอย่างอื่นเลย10 ปีภาพรวมอาจเก่งกว่าผู้ชายก็ได้ แต่ถ้าให้พูดตามสังคมตอนนี้อาจจะยอมรับได้ว่าผู้ชายจะเก่งกว่าผู้หญิงถ้าวัดกันจากสังคมไทยในปัจจุบันและให้ประกอบกับเหตุผลที่วิเคราะห์มา ผมว่ามันก็สุดท้ายมันไม่มี เรื่องอื่นอะไรที่น่าสนใจไปกว่าข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นหรอครับ ข้อเท็จจริงมันก็เห็นเห็นกันอยู่ว่าในวงการเกมอะเพศไหนมัน dominate อะมันก็แค่นั้นแหละ แล้ววงการที่มันมีมาก่อนวงการเกมมันก็คือวงการหมากรุกอะคุณเห็นปัจจุบันวงการหมากรุกแม่งมีผู้เล่นหญิงที่เป็นแชมป์โลกหรือเปล่าล่ะ คุณคิดว่าวงการหมากรุกแม่งมีมากี่สิบปีแล้ว คุณคิดว่าแม่งวงการหมากรุกมันเป็นที่ยอมรับไหมมันก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วโลก คนแม่งก็เล่นกัน คนที่แบบเป็น pro player อันดับโลกแม่งก็มีชื่อเสียงโด่งดัง แม่งก็มีรายได้เยอะแยะ คุณเห็นแบบผู้หญิงที่ไหนแม่งอุทิศตัวแบบว่าเล่นหมากรุกไม่ทำหาอะไรวันๆ10-20 ปีไหมถามว่าบนโลกมันมีไหมมันก็อาจจะมี แต่คุณเห็นไหมล่ะ ก็ถ้าคุณไม่เห็นก็คำตอบมันก็จากความจริงอะครับ มันไม่ได้เป็นคำตอบที่ผมตีต่างขึ้นมา ผมก็ไม่รู้จะว่าไง เคยเห็นนะ ผมไม่เคยเห็นนะผมอยากรู้เหมือนกันว่าเป็นใคร ลอง search ดูดิ Chess World Champion World Chess Championship เนี่ย search แบบว่า World Chess Championship เนี่ย อันดับ top ของโลก ในการเล่นหมากรุก
ถ้าสาวเก่งจริงอย่างที่ปากว่าทำไมเกม POE ถึงไม่มีสาวติดอันดับล่ะทำไมไม่มีช่องสอนแม่บ่วงอา
เห็นแต่มีแต่รูปผู้ชายอะ เลื่อนๆลงมาเนี่ย อันนี้ก็คือ ตั้งแต่1886เหรอ คือแม่งจะ100กว่าปีแล้วแม่งก็200ปีแล้ว ไหนมีผู้ชายอย่างเดียวเลยเหรอ เอ้ย วิกิพีเดียมันชายเป็นใหญ่ไหมเนี่ย อันนี้วิกิพีเดียมันชายเป็นใหญ่หรือเปล่า ไม่มีผู้หญิงสักคน ยังไงเนี่ย อันไหน โอ้โห มันเลื่อนมากี่รูปกี่รูปกี่คนกี่คนมันก็ผู้ชายอย่างเดียว หรือว่าอันนี้เขาจัดไม่ให้ผู้หญิงเข้าแข่ง ผมว่าวิกิพีเดียมันชายเป็นใหญ่นะ ไม่น่าใช่นะเนี่ย ไม่ใช่ครับ ผมว่า วิกิพีเดียมันพวกแบบชายแท้ชายเป็นใหญ่ พวกดูถูกผู้หญิงเนี่ย misogyny อ่ะพวกเนี้ย ว่าข้อมูลน่าจะผิด ผมว่าไม่น่าใช่นะวิกิพีเดียข้อมูลมันไม่ถูกต้องนะเอาลองไปดูเว็บอื่นดูบ้าง อะไรเนี่ย Chess World Champion List อันนี้เว็บ Chess นะ มันไม่ใช่แบบว่าวิกิพีเดียที่แบบใครจะเข้ามาแก้ไขอะไรก็ได้
ไอ้พวกชายเป็นใหญ่แน่ใจมึงมาแข่งล้างจานกันสิคา
เอ้ย โอ้โห แป้ง MRT นี่มาจากไหนเนี่ย มีเพียงแค่ 22 คนในประวัติศาสตร์การเล่นหมากรุกเท่านั้นที่ได้รับตำแหน่ง World Champion วิลเลียม เฮ้ย ไม่ใช่ วิลเฮม อิมานูเอล โฮเซ่ อเล็กซานเดอร์ แม็กซ์ มิคาอิล วาซิลี มิคาอิล ทิแกรน บอริส บ๊อบบี้ อนาโทลี แกรี่ วลาดิเมียร์ วิสวานาธานเหรอ แมกนัส ดิง กูเคช ไม่มีชื่อผู้หญิงสักคนหนึ่ง ผมว่าเว็บนี้ก็เว็บใช้เป็นใหญ่นะ ข้อมูลมันอ้างอิงไม่ได้ Top 100 Chess Player in the World Top Chess Player in the World อันนี้คือ จัดอันดับตาม MMR เหรอ 100 อันดับของโลก เฮ้ย มีแต่ผู้ชายเหรอ อันนี้ผมยาวนะ ผมว่าคนนี้อาจจะเป็นผู้หญิง แต่ว่าแค่มีหนวด ริชาร์ดเหรอ ชื่อก็ชื่อผู้ชายนะ โหยอันดับ20ถึง23ก็ยังเป็นผู้ชาย อันนี้อันดับ46แล้วก็ยังผู้ชายหมดเลยเหรอ เว็บนี้ก็ชายเป็นใหญ่หรือเปล่าเนี่ยไม่ให้ผู้หญิงเข้าแข่งเหรอเนี่ย อันนี้68แล้ว ก็ยังไม่มีผู้หญิง เอ้ยโอ้โหอันนี้มันชายแท้ชัดๆเลยนี่มันเว็บชายแท้นะ ไอเว็บ chess.com เนี่ย ผมว่าข้อมูลไม่ถูกต้องนะเนี่ย ข้อมูลไม่ถูกต้องมันมีการบิดเบือนข้อเท็จจริงครับนี่มันเว็บชายแท้นะพวกชายเป็นใหญ่ดูถูกผู้หญิง ด้อยค่าผู้หญิงนะพวกเนี้ย รูปไม่โหลดอะต้องรอ รูปโหลดก่อน อันดับ100แล้ว101แล้ว โอ้โห มาถึง102เจอผู้หญิงแล้ว สรุปแล้วไม่ได้มีการกีดกันนะให้ผู้หญิงเล่นด้วย แต่102แล้วนะ ชัดเจนไหมอันนี้ หรือว่าไม่ชัดอันนี้ชัดเจนไหมบ่วงไม่คิดถึงยุคก่อนบ้างเหรอคะว่าผู้หญิงโดนกดขี่กดดันให้ทำแต่งานบ้านจะเอาเวลาไหนไปเรียนรู้การเล่นพวกนี้สมัยก่อนผู้หญิงทำงานบ้านงานบ้านมันมีอะไรทำเยอะแยะทั้งวันเลยเหรอ ในขณะที่เพศชายต้องออกไปทำงานจริงๆแล้วอ่ะการที่ผู้หญิงถูกกดขี่ให้อยู่แต่ที่บ้านไม่ให้ไปไหนอ่ะมันน่าจะมองได้ว่าผู้หญิงมันมีเวลาเล่นหมากรุกเยอะกว่าผู้ชายบอกว่าคุณคิดว่าผู้ชายนี่แม่งต้องออกไปทำงานทุกวันทั้งวันไปเล่นหมากรุกในที่ทำงานอย่างนี้จะไม่โดนหัวหน้าด่าผมอยู่คนเดียวเนี่ยผมเป็นโสดเนี่ยผมก็ต้องทำงานไปด้วยผมก็ต้อง ดูแลงานบ้านไปด้วยกวาดบ้านดูดฝุ่นล้างจานซักผ้าผมก็ต้องทำเองหมดผมยังมีเวลามานั่งเล่นเกมได้เลยแล้วคุณคิดว่าคนที่แม่งไม่ต้องทำงานแม่งดูแลงานบ้านอย่างเดียวเล่นหมากรุกเหรอพาหาชื่อให้ก็ไม่ยอมอ่านนะเอ้าแล้วตะกี้ที่ search มา top 100มันคือยังไงครับเนี่ย top 100มันคือยังไงครับแล้วคือ คุณก็ยกชื่อขึ้นมาคนเดียวแล้วก็บอกว่าผู้หญิงกับผู้ชายเล่นหมากรุกได้เก่งเท่ากันนะ ทั้งที่ตะกี้ก็คือแบบผมเปิดมาแม่งมีชื่อผู้ชายไม่รู้กี่คนอันนี้ผมอยากจะเตือนอีกครั้งนะตั้งแต่นี้ต่อไปใครมาชกอะไรแบบหลอนๆแบบไม่ใช้เหตุผลหรือสมองนะผมแบนทิ้งแล้วนะผมว่ามันไม่ไหวมันลกช่องเกินไปครับ community เรามันจะตกต่ำนะตัวอย่างหลักก็คือแบบที่ไซเบอร์จักพิมพ์มาแบบไม่ใช้สมองแบบตะกี้เนี่ยครับไม่พูดไม่รู้เรื่องก็ ทำอะไรไม่ได้ครับเราก็ต้องแบนเขาออกจากช่องอะนะผมว่าคนแบบไซเบอร์จักอะมันอยู่แล้วมันจะทำให้ IQ ของ community มันลดลงครับดูอย่างเดียวก็พอนะไซเบอร์จักแต่ผมไม่อนุญาตให้พิมพ์นะพ่นอะไรโง่ๆออกมามันจะทำให้แบบคนอื่นมันโง่ไปด้วยผมว่าไม่ไหวนะแต่ดูได้ community เราต้องเป็น community ที่มีคุณภาพนะครับไม่งั้นเนี่ย community อื่นเขาจะมา เหยียดหยามมาดูถูกเราได้นะ